แห้งอีหลีหัวหน้าสามสี่
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์น้ำนะครับถนนสายราศีสไลบ้านหนองอึ่งนะครับ ฝั่งบ้านหนองอึ่งนะครับ ตอนนี้ ในส่วนของการสัญจรนะครับ ส่วนการสัญจรตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้รถทุกชนิดผ่านนะครับ ให้ใช้เฉพาะเรือนะครับ เฉพาะเรือนะครับ ตอนนี้ มีเรือที่มาวิ่งให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับ เป็นเรือจากมูลนิธิกู้ภัยอโศกจำนวนสี่ลำนะครับ จาก สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษและหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับ มาเติมอีกสี่ลำแล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นนปคห้าสามใช่ไหมพี่ อ่านปคห้าสามนะครับหน่วยพัฒนาการทหารเคลื่อนที่นะครับ หน่วยที่ห้าสิบสามนะครับอยู่ที่ แยกส้มปล่อยของเรานะครับ ในส่วนของระดับน้ำวันนี้นะครับ ระดับน้ำในวันนี้ ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ระดับน้ำยังมีปริมาณมากนะครับ ในส่วนของความเชี่ยวของน้ำนะครับ ดูจากสายตาแล้วความเชี่ยวลดลงพอสมควรนะครับ ระดับน้ำมองดูด้วยสายตาก็ลดลงพอสมควรนะครับ ตอนนี้ทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการพี่น้องเอกชนนะครับ ทางหมวดทางหลวงราศีสไลทางแขวงทางหลวงนะครับ ก็ได้ดำเนินการนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับอำนวยความสะดวกในการเดินทางนะครับ วันนี้มีเรือมาเติมทั้งหมดห้าลำนะครับ แล้วก็มีเรือขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองคงนะครับ ซึ่งเป็นเรือตรวจการก็ได้มาให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับ เดี๋ยวคงต้องรออีกประมาณสัก สามถึงสี่ วันนะครับ จะได้ประเมินสถานการณ์ว่าจะสามารถใช้รถใช้ถนนได้อย่างไรนะครับ น้ำระดับน้ำลดลงค่อนข้างเยอะครับ น้ำระดับน้ำลดลงค่อนข้างเยอะในวันนี้ ในส่วนของฝั่งบ้านบ้านแก้งนะครับ ฝั่งทางด้านคูซอด ระดับน้ำลดลงตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นวันนี้นะครับ ลดลงสี่เซนติเมตรนะครับ ถือเป็นข่าวดี ในส่วนของฝั่งราศีสไลนะครับ จากในส่วนของถนนเส้นราศีสไลมาหนองอึ่งนะครับ ก็ลดลงน่าจะประมาณใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะประมาณใกล้เคียงกัน ก็ขอนำเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในส่วนของท่านใดที่ มีภารกิจจำเป็นจริง ๆนะครับ ก็ สามารถที่จะมาใช้บริการเรือข้ามฟากได้นะครับ ขอขอบคุณพี่ๆทุกภาคส่วนราชการ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องบ้านหนองอึ่งพี่น้องชาวราศีสไลของเรานะครับ ที่อำนวยความสะดวกนะครับ โดยเฉพาะพ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่มาคอยให้บริการนะครับเติมเต็มให้กับพี่น้องชาวอำเภอราศีสไลและก็ผู้ใช้รถใช้ถนนในวันนี้นะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คงจะเป็นการใช้การสัญจรในทางเรือเป็นหลักนะครับ หรือถ้าหากมีสถานการณ์อื่นใดที่อัปเดตนะครับ เดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ